สำหรับอ๊ะอายสกุณาพรคือเป็นเด็กน้อยที่สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มได้ทุกหม่องพี่น้องคะสองสามมือมานี่ตั้งแต่วันที่สามมานะคะพี่น้องน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็ได้เดินทางไปสอบโอเน็ตนะคะที่แม่ๆหลายคนก็รู้แล้วนะคะบ่ได้พบเจออีหลามามือสองมือมื้อนี้มือที่สามแล้วพี่น้องคะแล้วที่ยายสิทธิ์สินำเสนอหรือว่านำเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยมาอัปเดตให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนต่างกะตั้งตารอพี่น้องคะว่าคิดฮอดคิดถึงอีหลาเหลือเกินสองมือสามมือมานี่บ่ได้เห็นอีหลาขึ้นเวทีก็คิดฮอดพี่น้องแต่มื้อนี้นำความน่ารักของอีหลาในห้องเรียนมาเว้าสู่ฟังพี่น้องบอกเลยว่าบ่ว่าสิเป็นเวทีการแสดงหมอร้องหมอลำอีหยังก็ตามสร้างถ้าเห็นหน้าอีหลานั่นล่ะคือความสุขและก็รอยยิ้มของทุกๆคนที่ได้อยู่ใกล้อีหลามื้อนี้ยายสิทธิ์สิเว้าถึงคุณครูประจำชั้นนะคะเพิ่นเว้าถึงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะที่ออกมาถามเพื่อนๆหรือออกมาถามนักเรียนในห้องเรียนพี่น้องคะว่าสัตว์อะไรที่ไม่มีกระดูกสันหลังเพื่อนหลายคนต่างก็ตอบออกมาแต่ละคนก็ถือว่าถูกต้องทุกคนนั่นแหละพี่น้องบางคนก็ตอบเป็นปูเป็นหยังที่บ่มีกระดูกสันหลังก็หลายแนวแต่สิ่งที่ยายสิทธิ์สินำมาเว้ามื้อนี้ก็คืออ๊ะอายสกุณาพรแต่สิ่งที่ยายสิทธิ์สินำมาเว้าในมื้อนี้นั่นก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะตอบออกมาบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นแล้วสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับคุณครูกับเพื่อนร่วมห้องพี่น้องคะคุณครูถามว่าสัตว์อะไรไม่มีกระดูกสันหลังอ๊ะอายสกุณาพรตอบว่าคางคกค่ะพี่น้องมึงดูสร้างคือพ่อบอพ่อไตหลาตอบออกมาจั่งสั่นแม่นบ่พี่น้องคะหลายคนต่างกับหัวเราะบ่ว่าสิเป็นครูเป็นเพื่อนแต่ก็ถือคือกันนั่นแหละพี่น้องแต่ก็ถูกเหมือนเพื่อนๆตอบแล้วก็ถูกแต่อ๊ะอายสกุณาพรจังใดจังไปคิดพ้อว่าคางคกแล้วนี่คือสิ่งที่อยากมาเว้าถึงความอ่าความคิดของเด็กน้อยผู้หนึ่งที่แบบว่าคิดได้คิดทันคิดแบบว่าตอบออกมาแล้วกับมีความสุขกับเพื่อนๆนะคะพร้อมทั้งครูประจำชั้นอันนี้คือความความเป็นธรรมชาติของน้องอ๊ะอายสกุณาพรบอกได้เลยพี่น้องคะว่าเด็กคนนี้เป็นอะไรที่ใสซื่อเป็นอะไรที่ใสซื่อเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติเป็นคนที่หัวเร็วเป็นคนที่ฉลาดนะคะแล้วพ่ออีหลาน้อยบ่อยู่มานี่นะคะพี่น้องสองสามเวทีมานี่ไม่ได้พบเจอกับอ๊ะอายสกุณาพรแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนก็รอคิดถึงอีหลาน้อยจังนู่นนี่นั่นนะคะพี่น้องแต่ขอบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กน้อยที่ขยันเป็นเด็กน้อยที่ฉลาดพร้อมทุกวันที่น้องจะเดินทางไปโรงเรียนอีหลาสิออกมา ทักทายกับแม่แม่ก่อนไปเรียนทุกเช้าพี่น้อง มือมือก้อนนี่ก็บอกว่า morning ค่ะนะคะ ออกมา morning ก่อนเดินทางไปโรงเรียนมื้อนี้นะคะ ตอนหกโมงกว่าๆก็ออกมาบอกว่าไปโรงเรียนครับว่าซั่นพี่น้อง คือความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรหูจักทำงานเห็นไหมพี่น้องหูจักว่ามีคนฮักหูจักว่าแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี คิดฮอดคิดถึงอีหลาก็ออกมาทักทายแม่แม่นี่คือความน่ารักของอ๊ะอายนี่คือความฉลาดของเด็กน้อยผู้นี้นะคะ พี่น้องคะแล้วสิ่งที่ยายสิทธิ์ประทับใจตัวน้องอ๊ะอายก็คือ สิ่งนี้ออกไปหรือว่าการออกมาทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี ทางหน้า Facebook ก็ยังดีพี่น้อง นั่นคือความสุขของแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ติดตามศิลปินทุกคนพี่น้องคะตื่นสามารถจับโทรศัพท์อันดับแรกก็คือเขาไปหาคนที่เจ้าของชื่นชอบ อันนี้คือเป็นธรรมชาติของคนที่ติดตามศิลปินนั้นๆนะคะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรก็เช่นกันพี่น้องคะมีแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนที่คิดฮอดคิดถึงตื่นเช้าขึ้นมานี่ก็ต้องเลื่อนละโทรศัพท์อ่าอยากเห็นหน้าคิดฮอดคิดถึงถ้าเปิดไปพอจังน้องอ๊ะอายสกุณาพรออกมาทักทายแบบนี้นั่นก็คือความสุขของคนที่ติดตามพี่น้องคะแต่มื้อนี้นะคะ ก่อนที่สิได้พบกับอีหล่าในวันที่ หก กุมภาพันธ์พี่น้องหกกุมภาพันธ์พบเจอกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรแน่นอนพี่น้องคะอยู่ที่วัดปากแซงนะคะอำเภอนาตาล จากจังหวัดอุบลราชธานีเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ทางอุบลอย่าลืม ไปให้การต้อนรับกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพร้อม อีหล่าน้อย ขึ้นเวทีแน่นอนค่ะวันที่หกตอนนี้พี่น้องคะกับบ่มีโมเมนต์พ่อจ๋าบ่มีโมเมนต์ย่าย่าจ๋ากับหลานนะคะ แต่มีโมเมนต์พ่อจ๋ากับย่าจ๋า ซึ่งโมเมนต์สองบอสนี่ก็ทำสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แฟนคลับ เอฟ ซี คือกันพี่น้อง ถือว่าช่วงหลานบ่อยู่ช่วงลูกสาวบ่อยู่ก็มีโมเมนต์ แม่ลูกขึ้นมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชื่นใจนะคะ บอกได้เลยว่าสำหรับย่านุกับ พ่อจ๋าถ้าออกมาพร้อมกันหน้าเวทีความฮาบังเกิดพี่น้องคะบางเทื่อก็ออกมาด่ากันพี่น้องออกมา บ่ถือกันดอกโดดๆออกมานำกันเทียหนึ่ง แต่ก็เป็นอะไรที่น่ารักบ่แม่นว่าสิผิดกันเป็นทางการพี่น้อง แต่บ่หยังขึ้นก็ขัดข้อกันนั่นแหละพี่น้อง นั่นคือความน่ารักของบอสนุกับบอสนก ซึ่งเพิ่นอยู่นำกันมาด้วยความ ซื่อสัตย์ด้วยความหรือบอสนุ เพิ่นดูแลบอสนกอย่างดีคือกันพี่น้องคะถือว่าเป็นลูกเป็นคนใน การดูแล เนี่ย การดูแลทุกคนใน องค์กรนะคะบอสนุเนี่ยบอกเลยดูแลแม้กระทั่งพวก หันซีเว้าพี่น้องฮอด ซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าให้บางเทื่อได้ซักฮอดเสื้อผ้าให้ลูกหมู่พุ่นละพี่น้องลูกๆเพิ่นหมู่น้องโดนธนาโดนแน่น้อง ใดแน่หลายๆคนที่แตกยัวๆอยู่นั่นแหละพี่น้องเพิ่นดูแลดีอีหลีผู้ใดบ่มีหยังเพิ่นก็ซื้อให้พี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เห็นจริงๆสิรู้ว่าย่านุปากร้ายใจดีพี่น้อง เป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆแล้วการที่ย่านุกับพ่อจ๋านะคะช่วงนี้ออกมาคู่กันกับเป็นโมเมนต์ที่น่ารักเป็นโมเมนต์ที่ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ หัวเราะคือกันพี่น้องคะอันนี้คือสิ่งที่ยายสิทธิ์ได้ออกมาเว้าถึงความน่ารักของสองบอสนะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะยายสิทธิ์ก็อยากให้พี่น้องแฟนคลับคนที่คิดฮอดอีหลาน้อยมาเบิงโมเมนต์นี้จักหน่อยนะคะจากเพจอ่า มามีตู่ประกายดาวแฟนเพจเพิ่นได้เอาลงพี่น้องเป็นภาพที่ ลูกสาวนะคะเพิ่นได้ไปเอาทองออกจากข้อของพ่อจ๋า ทองเส้นบักใหญ่นั่นล่ะเส้นละยี่สิบบาทของพ่อจ๋านั่นล่ะพี่น้องออกจากข้อพ่อจ๋ามาเพื่อที่สิเอามาคล้องข้อเจ้าของแล้วมาฟังคำเว้าของน้องอ๊ะอายสกุณาพรว่าเพิ่นสิเอาทองไปหยังพี่น้องน่ารักมากดูเพื่อความสนุกดูนี่คือการแสดงพี่น้องอย่าไปอีหยังมากมายมาเบิ่งคลิปนี้ค่ะพี่น้องว่าพ่อจ๋ากับหละกับลูกสาวน่ารักขนาดไหนดูเอาความน่ารักดูเอาความสนุกนะคะ อ่าปลดสอยพอออกมาแล้วพี่น้อง เบิ่งหน้าพ่อเพิ่นนะ
พ่อว่าจะไปเปย์ผู้ชายอยู่
ผู้พ่อว่าจะไปเปย์ผู้ชาย ถ้าฟังลูกสาวเด้อพี่น้อง
มันจะเป็นเมีย ไว้เป็นเมีย ก็เดี๋ยวไปตั้งหัว
พี่น้องได้ยินบ่ค่ะ นี่ค่ะนี่คือความน่ารักของพ่อลูกผู้พ่อว่าลูกน่ะมามาปลดเอาทองอยู่คอผู้พ่อว่าสิเอาไปเปย์ผู้ชายอยู่ว่าซั่นพอลูกสาวปลดมาใส่คอเจ้าของลูกสิเอาไปแต่งเมีย คำบอกของน้องอ๊ะอายสกุณาพรอันนี้คือความน่ารักของสองพ่อลูกนะคะที่ออกมาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะจังไดก็ตามสร้างอันนี้คือความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะนำมาฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อได้หายคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคะเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้พ้อหน้าอีหลามาสามมื้อแล้ว พบเจอน้องอ๊ะอายสกุณาพรวันที่ หก กุมภานะคะ ที่วัดปากแซงอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พี่น้องคะพบเจอกับอ๊ะอายสกุณาพรแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไปส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ